โอมชานติ วันนี้วันที่เจ็ดเดือนพฤษภาคมปีสองพันยี่สิบห้าเราจะมาฟังสาระของเมรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน ศรัทธาของลูกพัฒนาขึ้นมาด้วยความรู้และโยคะนี้ไม่ใช่โดยการมีนิมิต นิมิตถูกกำหนดไว้ในละครแต่มันก็ไม่ได้เป็นประโยชน์กับใคร คำถามแม้นท่านนั้น จะมีมนต์พิเศษอย่างแน่นอน และพลังอะไรที่พ่อนั้นไม่ได้โชว์ คำตอบผู้คนเชื่อว่าเพราะพระเจ้านั้น เป็นผู้ที่เต็มไปด้วยพลังทั้งหมดท่านสามารถนำความตายกลับมาคืนสู่ชีวิตได้อย่างไรก็ตามบาบาพูดว่าพ่อไม่ได้เปิดเผยพลังนี้แต่ถ้าใครนั้น ได้ทำการกราบไหว้บูชาอย่างจริงจังพ่อนั้นได้ให้นิมิต กับพวกเขา และนี่ก็ยังถูกกำหนดไว้ในละคร พ่อนั้นมีมนต์พิเศษในการที่ให้นิมิตและนี่แหละทำไมลูกบางคนจึงมีนิมิตของบรามาหรือศรีกฤษณะในขณะที่นั่งอยู่ที่บ้าน สาระของคุณธรรมจุดแรกให้ทำตามคำสั่งของพ่อ ในชาติสุดท้ายเดี๋ยวนี้แล้วมีชีวิตที่บริสุทธิ์ในขณะที่มีชีวิตอยู่ที่บ้านกับครอบครัวของลูกแสดงให้เห็นความกล้าหาญของลูกในนี้ จุดที่สองให้ทำตามสีหมัดอย่างต่อเนื่องและแสดงการกระทำที่สูงส่งจงขึ้นไปอยู่เหนือเสียงลืมทุกสิ่งที่ลูกนั้นได้ศึกษามาและ ได้ยินก่อนนั้นและให้จดจำพ่อผู้เดียว พรขอให้ลูกนั้นจงเป็นผู้ที่ไม่หวั่นไหวและสั่นคลอนและจงทำรากฐานศรัทธาของลูกให้แข็งแรงโดยการพิจารณาเหตุการณ์ที่ยากลำบากนั้นเป็น โชคที่ดีของลูก เมื่อเหตุการณ์ที่ยากลำบากมา ให้กระโดดให้สูง เพราะเหตุการณ์ที่ยากลำบากเหล่านั้นเป็นสัญลักษณ์ของโชคดีของลูก มันเป็นหนทางที่จะทำรากฐานศรัทธาของลูกให้แข็งแรง เมื่อลูกนั้นเริ่มแข็งแรงเหมือนกับองคตอีกครั้งหนึ่งและ ตลอดเวลาแล้ว ข้อสอบเหล่านั้นต่อมาก็ยังจะคารวะลูกด้วยอันดับแรกมันจะมาในรูปแบบที่น่ากลัวแล้วต่อมามันก็จะมาเป็นคนรับใช้ของลูก ให้ท้าทายมันเช่นมหาวีระ ดังเช่นที่เส้นนั้นไม่สามารถที่จะถูกวาดลงบนน้ำได้ ในหนทางเดียวกัน เหตุการณ์ที่ยากลำบากไม่สามารถโจมตีลูกผู้เป็นนายมหาสมุทร โดยการอยู่ในสภาพดั้งเดิมของลูก ลูกก็จะอยู่อย่างไม่หวั่นไหวและไม่สั่นคลอนได้ คติพจน์พร้อมกับการพูดว่า ลาก่อนกับปีเก่าๆ และก็ยังพูดลาก่อนอยู่กับความขมขื่น อัจฉะ โอมชานติ